ตัวมอม สัตว์ในตำนานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งล้านนาที่จะถูกลืม คนรุ่นหลังยังไม่รู้จักที่มาและอาจเลือนหายไปในอนาคต ตัวมอม สัตว์หิมพานต์ในจินตนาการที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของศิลปะล้านนา ช่างฝีมือล้านนา แต่โบราณได้สร้างสรรค์สัตว์ในตำนานตัวนี้ขึ้นมาอย่างประณีตบรรจง ทำให้ตัวมอมแต่ละองค์มีความงดงาม และมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไป การศึกษาตัวมอมจึงเปรียบเสมือนการไขรหัสความคิดสร้างสรรค์และความสามารถทางศิลปะของบรรพบุรุษ ในอดีตเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางความรุ่งเรืองของอาณาจักรล้านนา ตัวมอม สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์วัดวาอาราม มีลักษณะคล้ายคลึงกับสัตว์หลายชนิดผสมกัน ทั้งสุนัขแมว ตุ๊กแก กิ้งก่า ลิงเสือ และอื่นๆ มีแขนยาว ลำตัวยาวยืดคล้ายสัตว์เลื้อยคลาน มีใบหู และสีตัวจะแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับฝีมือของช่าง ในความเชื่อของชาวล้านนา ตัวมอมถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่มีพลังอำนาจ สามารถป้องกันภัยอันตราย และนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง จึงไม่น่าแปลกใจที่เราจะพบรูปปั้นตัวมอมประดับอยู่ตามส่วนต่างๆของวัด ไม่ว่าจะเป็นราวบันได หน้าบัน หรือแม้แต่ภายในวิหาร ตัวมอมแต่ละองค์ที่ตั้งอยู่ณตำแหน่งต่างๆ นั้นล้วนมีความหมายซ่อนอยู่ เช่น การตั้งตัวมอมไว้ที่หน้าบันอาจหมายถึงการป้องกันมิให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาในวัด หรือการตั้งตัวมอมไว้ที่ราวบันไดอาจเป็นการต้อนรับและคุ้มครองผู้ที่มาเยือน นอกจากนี้ ตัวมอมยังปรากฏในลักษณะของลายสักยันต์ ตัวมอมบนร่างกายของผู้สูงอายุบางคนในแถบภาคเหนือและอีสาน กล่าวคือกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยใหญ่ ไทยลื้อ ไทยเขิน นอกจากจะนิยมการสักเป็นอักขระคาถา รูปยันต์ รูปสัตว์ชนิดต่างๆ แล้วยังนิยมสักเป็นรูปตัวมอม ตามความเชื่อลัทธิพราหมณ์ถือว่าตัวมอมเป็นสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์มาก แข็งแรง อวตารลงมาเพื่อปราบยุคเข็น หรือในกลุ่มไทยพวน ที่มักจะสักลายม้ามที่มีลักษณะคล้ายตัวมอม แต่ตัวจะใหญ่กว่า โดยที่ต้นขาบนสุดจะสักลายม้ามโดยรอบ จากนั้นต่ำลงมาจะเป็นสักลายนก ถัดลงมาก็จะสักรอบขา โดยแบ่งออกเป็นหกแนว จะสักลายตัวมอม สันนิษฐานว่าสัตว์หิมพานต์อย่างตัวมอม ตามความเชื่อของกลุ่มชนเป็นชื่อเรียกสัตว์ในอุดมคติของกลุ่มชนที่นิยมการสัก โดยเชื่อว่าตัวมอมเป็นสัตว์ของเทพชั้นสูง มีอำนาจอิทธิฤทธิ์ อวตารลงมาเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ ในเอกสารโบราณของล้านนา ที่เกี่ยวกับโบราณวัตถุประเพณีบูชา มีการกล่าวถึงตัวมอม ในนิทานที่ว่าด้วยกำเนิดเสาอินทขีฬ หรือเสาหลักเมืองเชียงใหม่ กล่าวถึงเรื่องราวก่อนที่พญามังรายจะมาตั้งเมืองเชียงใหม่ มีชาวลัวอาศัยอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งการตั้งเสาหลักเมืองอาจจะไม่ได้ปฏิบัติกันจริง เพียงแต่เป็นการสร้างวรรณกรรม หรือเรื่องราวสนับสนุนที่จะให้ชาวเมือง ชุมชน เกิดความศรัทธาเลื่อมใสต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตัวมอมนั้นเป็นสัตว์ในจินตนาการที่มีลักษณะมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันตามแต่ทักษะประสบการณ์ และจินตนาการของช่างที่ต้องการจะสื่อสะท้อนให้เห็นถึงคติ ความเชื่อ ขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น ลักษณะทั่วไปของตัวมอมในศิลปกรรมล้านนามักอยู่ในท่าทางเคลื่อนไหวต่างกัน มีทั้งตั้งสง่าดังราชสีห์ หมอบกระโจน วิ่งวนเป็นวงกลม หยอกเล่นเป็นคู่ หรือห่อเหิน นอกจากนี้ยังพบประติมากรรมตัวมอม นิยมประดับอยู่ตามวัด ทั้งแบบประติมากรรมลอยตัว นูนสูง และนูนต่ำ มีการปรากฏให้เห็นในรูปของส่วนประกอบในลวดลายประดับ รูปแบบศิลปกรรมบางแห่งปรากฏรูปเทวดายืนบนหลังมอม หรือยืนเอาเท้าข้างหนึ่งเหยียบลงบนศีรษะ หรือหลังของตัวมอม ซึ่งอาจจะหมายถึงเทวดา ปัจชุนะ ซึ่งอาจจะหมายถึงเทวดา ที่เป็นเทพเจ้าแห่งฝนตามความเชื่อในสมัยก่อน เมื่อในหมู่บ้านเกิดฝนแล้ง ชาวบ้านจะนำเอาตัวมอมที่แกะจากไม้ทาสีมารวมกัน แล้วแห่ไปรอบหมู่บ้าน โดยเชื่อว่าตัวมอมจะบันดาลให้ฝนตกได้ ประติมากรรมรูปตัวมอม เป็นพุทธศิลป์ที่มีเอกลักษณ์บอกเล่าถึงความเคารพศรัทธาคติ ความเชื่อ ที่บรรพบุรุษชาวล้านนามีต่อพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันรูปตัวมอมโบราณเกือบสูญหายหมดสิ้นแล้ว เนื่องจากการบูรณะมักมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบลักษณะของตัวประติมากรรม ประกอบกับการถูกทำลายโดยธรรมชาติและมนุษย์ ผลให้อนาคตอาจไม่เหลือรูปแบบลักษณะดั้งเดิมของประติมากรรมตัวมอม ปรากฏให้คนรุ่นหลังได้เห็นก็จบกันไปนะครับสำหรับตำนานตัวมอม ยังคงสะท้อนถึงความเชื่อและวัฒนธรรมของคนท้องถิ่นที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ถ้าใครอยากฟังตำนานแปลกๆ น่าสนใจแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าตำนานอื่นๆ ที่ทั้งลึกลับ รับรองว่ามีอีกหลายตำนานที่รอให้คุณมาค้นพบ